Hollywood Game Night Thailand Super Champ
กลับมาปาร์ตี้กันต่อนะครับ Hollywood Game Night Thailand Super Champ ทุกวันอาทิตย์ทางช่องโมโน ยี่สิบเก้า แห่งนี้นะครับ บอกเลยนะครับว่าเกมนี้พวกคุณถ้าคุณเป็นคนชอบหนังจะสบายใจมาก เราเอาสองเรื่องมาผสมผสานกันตอบมาให้ได้ทั้งสองเรื่องเลยนะครับนี่คือหนังพันผสม หุยน่ารักจังเลยอ่ะ
หนูอะคะ
หมา ชื่ออะไร
ชื่ออูยูค่ะ
อูยูเขาเป็นพันธุ์อะไร
พันกว่าบาทพันกว่าบาท
เฮ้ย
พันมินิบิชองฟรีเซ่ค่ะ
นี่อ่ะไหนบอกซิเขาชื่อพันธุ์อะไร
มินิพชองพิเช่ครับ
มาไง ไม่ เราอะเราอะคุณพ่อก็ถามว่าพันธุ์อะไร
อ๋ออันนี้พันแคะครับ
แต่คนที่พูดภาษาอังกฤษเก่งคือแซค อ่ะพูดให้มันเป็นสำเนียงที่ถูกต้องเลยจริงๆพันธุ์เนี้ยเขาต้องพูดยังไง
What
นี่ถามก่อน
อ่า
วอสซีล้างรถ
พันธุ์อะไรนะฮะชื่อพันธุ์อะไรนะฮะ
Her breed is Bichon Frise.
ช่องฟิตเย็นดิช่องฟิตเย็นดิ ประมาณนี้ช่องฟิตมันเย็นมากเลยอะไรประมาณนี้ฮะ
ไปเถอะไปเถอะไปนู่นดีกว่าไปนู่นดีกว่า
ไป ส่งให้เล่นไปนะฮะตอนนี้ทีมที่คะแนนนำอ่ะจะได้เล่นก่อนก็คือทีมทีมนี้นะฮะแต่ก่อนที่จะไปแข่งขันเกมอะไรก็แล้วแต่วันเนี้ยผมอยากจะแนะนำสิ่งดีๆให้กับคุณนะครับที่จะคอยแนะนำในการ mix อะไรใหม่ๆจนเกิดแฟชั่นที่ in trend นั่นเองนะครับถ้าพวกคุณยังไม่เคยเห็นภาพผมจะมีภาพชัดๆไปเดินเล่นเดินเที่ยวให้พวกคุณได้ดูกันดูนี่
อะไรอะ
เป็นไง กับห้างกรุงทองพลาซ่าอีกหนึ่งแหล่งช้อปปิ้งนะครับที่มีร้านค้าคุณภาพกว่า สี่ร้อย ร้านค้านะครับที่จะทำให้คุณได้ mix and match เสื้อผ้าแฟชั่นได้หลากหลายนะครับที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องของสวรรค์เป็นสวรรค์ของสาว plus size อยู่ใจกลางประตูน้ำช็อปกันได้ทุกวันเลยนะครับเลือกซื้อกันได้ในราคาส่งด้วยนะครับแต่ถ้าใครไม่ใช่สาว plus size ก็ไปช้อปปิ้งได้เหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวนี้เขาชอบใส่โท่งๆกันแล้ว
เออเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามีทุกไซส์เลยตั้งแต่ไซส์ เอ็กซ์ เอส จนถึง หก เอ็กซ์ แอล เลย จะเพศหรือวัยใดก็มีครบตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยทีเดียวนะครับและเขาก็ยังมีที่จอดรถกับศูนย์อาหารอร่อยมากๆคอยให้บริการอีกด้วยนะครับพิเศษที่สุดเลยเพียงแค่คุณเนี่ยครับรวบรวมใบเสร็จครบสองร้อยบาทสามารถไปแลกถุงผ้าสวยๆแบบนู้นฮะดู
ไหนฮะ
เดินช็อปสบาย
ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ห้างได้เลยทีเดียวนะครับเพราะที่นี่คือศูนย์ค้าส่งเครื่องแต่งกายสำหรับสาว plus size ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะและวันนี้ผมก็มีกระเป๋าผ้ามามอบให้กับหัวหน้าทีมตัวแทน ทั้งสองทีมด้วยนะครับอ่ะเชิญคุณมุกกับคุณญี่ปุ่นมาเป็นตัวแทนรับกระเป๋าหน่อยครับอันนี้นะฮะขอมอบให้นะครับขอบคุณมากนะครับรับไปเลยครับ โอเคใครเคยไปไหมได้เคยไปกันยัง
ยังยังอยากไปมากเลยเห็นอย่างนี้เดี๋ยวต้องไปละ
ถ้ายังไม่เคยไปต้องไปลองเที่ยวกันดูนะครับไปช้อปปิ้งดูนะครับแนะนำแหล่งช้อปปิ้งดีๆไปแล้วงั้นเราพร้อมจะแข่งกันยัง
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับลุยเกมกันต่อเลยนะครับเดี๋ยวผมจับคู่มาแล้วมาเจอกันตรงนี้ภาพหนังขึ้นมาปุ๊บใครรู้กดกดแล้วก็ตอบทั้งสองเรื่องพร้อมนะผมเชิญคุณแซกกับคุณญี่ปุ่นก่อนเลยครับเชิญครับ พร้อมนะผมจะให้ดูตัวอย่างก่อนดูซิว่าสองคนนี้เขาจะตอบได้ไหมลองเล่นกดเลยก็ได้นะเพื่อจะได้ซ้อมกันไปนะครับสองเรื่องนี้คือเรื่องอะไรบ้างครับพร้อมแล้วภาพมา กดแล้วฮะญี่ปุ่นเรื่องอะไรกับเรื่องอะไรฮะ
พี่มากพระโขนง
กับ
ไอแดงพระโขนง
กับไอแดงพระโขนงครับใช่ไหมกรรมการ ยังไม่ใช่ครับแซคเป็นโอกาสของคุณแล้ว
อันนี้อันนี้ลองเหรอ
นี่ลองลองเฉย
พี่มากกับอะไรอ่ะ
พี่มากพระโขนงอ่ะ
ใช่
พี่มากพระโขนง
บุพเพสันนิวาส
บุพเพสันนิวาสสอง
อ่ะพูดไป
พี่มากพระโขนงบุพเพสันนิวาสสอง
ก็พูดสิพี่มากกับ
พี่พี่มากพระโขนงอ่ะ
ๆพี่มากพระโขนงกับอีกเรื่องหนึ่ง
บุพเพสันนิบาตบุพเพสันนิบาตนะ
บุพเพสันนิบาตด้วย บุพเพสันนิวาสใช่ไหม ถูกต้อง อ่ะ นี่คือตัวอย่างเฉยๆเกมเนี่ยเราจะไปแข่งกันอาทิตย์หน้า เอาจริงนะ
ครับ
เริ่มเลยนะอันนี้จริงจังแล้วนะมีคะแนนเกี่ยวนะครับพร้อม ภาพมา กดแล้วครับญี่ปุ่นได้ก่อนครับ
กัปตันอเมริกากับคู่กรรม
กัปตันอเมริกากับคู่กรรมใช่ไหมครับ ถูกคะแนนไปก่อนเลยอ่ะกลับที่ คู่ต่อไปก็คือ
มีแก้ตัว
คุณไฮกับคุณเชียร์ครับเชิญ
โอ้เชียร์เอ้ยเชียร์ไปเลยลูก
พร้อม หนังมา กดแล้วครับคุณไฮได้ก่อนครับ
เด็กหอลัดดาแลนด์เด็กหอ
เด็กหอลัดดาแลนด์เด็กหอสามเรื่องเลยนะฮะ
สองสอง
อ๋อสองมันเป็นเรื่องเดียวกันเด็กหอลัดดาแลนด์ใช่เปล่า ใช่ได้คะแนนไป คนต่อไปครับคุณยิ่งยงคุณจียอนครับเชิญ
เกาหลีด้วยกันด้วยทั้งคู่
โอ้เกาหลีทั้งคู่ด้วย
กดก่อนเลยนะโยง
พร้อม หนังมา กดแล้วครับจียอนได้ก่อนครับ
ออก รถไฟฟ้ามาหานะเธอกับ สิ่งเล็กๆเรียกว่ารักที่เรียกว่ารักเรียกว่ารักสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักเออ
ใช่ไหม โอเคได้คะแนน คู่ต่อไปครับมาเลยครับ คุณมุกคุณต้นหอมหอมนะภาพมา กดแล้วครับต้นหอมได้ก่อนโอ้โหไปเลย
แฝดกับกวนมืนโฮค่ะ
แฝดกับกวนมืนโฮใช่ไหมกรรมการ ใช่ โอ้โห อ่ะ หลังจากนี้หัวหน้าทีมคุณแจ็คคุณบูมเลือกลูกทีมมาอีกสองภาพ ต้นหอมก่อนฝั่งนี้ส่งต้นหอมฝั่งนี้ส่งใครครับ
น้องมุก
น้องมุกเหรออ่ะน้องมุกกับต้นหอมเจอกันอีกทีครับมา ความหวังเนี่ยคือดูจากโซฟาแล้วน่าจะเป็นมุกคนเดียว เตรียมตัวให้ดี นี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไรภาพมา กดแล้วหอมได้ก่อน
คิดถึงวิทยากับ
หลวงพี่เท่ง
หลวงไม่ใช่ไม่ใช่
ล่าสุด ทิดน้อย
เออทิดน้อยน้อย
ทิดน้อยครับกับคิดถึงวิทยา
ใช่
ได้อีก เอาล่ะมุกมุกยังกดไม่ทันไม่เป็นไรแต่อันไหนที่เลือกแล้วห้ามเล่นซ้ำ คู่ใหม่ เอาใครคู่ใหม่ฝั่งนี้สบายมากฝั่งนี้พี่แจ็คบอกโอ้โหเฮ้ยเหลือใครเอาใครครับ
พี่ไอ
พี่ไฮ
มันคู่เดิมไงถ้าเป็นเชียร์
ได้ได้ได้ไม่เป็นไร
ไปอุโยไปไปอุโยไปอุโยไปอุโยกด เดี๋ยวเพื่อกดไม่ทันน่ะ
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกแม่เขาหัวใจวาย
หนังมา อุ้ยได้ อุยุกดเร็วมาก
ไวมาก
สไปเดอร์แมนกับอะไร
กระดึบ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 กับสไปเดอร์แมน
กระดึบกับสไปเดอร์แมน
กระดึบ ถูกแล้ว
ได้คะแนนไป
โอ้ยูเก่งมาก
จบเกมเรียบร้อย
หมายถึงว่าพวกเราเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยคือหมายความว่าเกมเนี้ยเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
แล้วอนาคตของพวกเราอ่ะก็เรียบร้อย แต่บอกเลยว่าอันนี้คะแนนคุณพวกคุณอาจจะนำก็จริงนะครับตอนนี้เขานำไป สี่สิบแปดต่อ สามสิบเจ็ด ก็จริงเกมต่อไปเข้าทางคุณ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันคือ e-melody ร้องเพลงด้วยนักร้องทั้งนั้นเลยสบายสบายครับคราวนี้แล้วข้อละห้าคะแนนแซงกันได้เดี๋ยวกลับมาดู e-melody สักครู่เดียว
อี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 
เปลี่ยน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  อ๋อ ข้าม
อะไรวะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรอะไร อีอีไม่เอาอีอี
อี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 
เหรอเหรอ เหรอ เก่งมากพวกคุณ อีอีอีเดี๋ยวนะคะ
ครับ
นั่งทำไมอ่ะ เขานั่งชมไง